ครัวคุณต๋อย ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับนี่คือครัวคุณต๋อยและนี่เป็นการสอนทำอาชีพนะฮะ
ถูกต้องครับคุณต๋อยครับ
ครับเนี่ย
การ
นะใจเย็น
ดีดี
การ
ใจเย็น
ครับคุณอา
การมีอาชีพเป็นสิ่งที่ดีไหมครับ
การมีอาชีพในนั้นบอกเลยว่า อะไรก็แล้วแต่ทรัพย์สิน
ครับ
หรือว่าเงินทองอะไรที่ขโมยขโมยไปได้ แต่ว่าอาชีพหรือวิชาความรู้อยู่ในนี้ ไม่มีใครขโมยคุณไปได้
โอ้โห
นี่
โอ้โห
อันนี้สำคัญจริงๆครับ
โอ้ โอ้ย
อันนี้เขาพูดตลอดเลยครับแม่เขาสอนเข้ามาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าตอนเด็กๆเขาไม่เคยมีอาชีพอะไรเลยครับ
ไม่อ่า
อ่า
แม่เขาเลยบอกว่าไอ้โก้มีอาชีพสักที
ไปหนูนี่นะนี่นะตั้งแต่ทำกระท้อนเชื่อมขาย
เล่นลิเก อ่าอ่า
จริงๆนะครับ
จริงๆมะยม
อ่า
ก็คุณคิดดูเด็
เชื่อม
อืม
ทำกระท้อนเชื่อมขาย
อ่า
โง่หรือฉลาดคุณคิดเอาก็แล้วกัน
อ่า
กระท้อนแช่อิ่มครับขอโทษขอโทษนะ
แช่อิ่มก็โอเคนะเออ
อ่าเชื่อม
ขอโทษนะครับ
แม่แม่ถึงบอกหาอาชีพเถอะไอ้โก้หาอาชีพเถอะแต่ในที่สุดวันนี้จะมีอาชีพมาเสนอกับท่านผู้ชมนะฮะ
แต่วันนี้มีอาชีพ ครับ
อันนี้ท่านทำได้เลยเขาเรียกขาไก่ซุปเปอร์
เออ
เว้ย
อร่อยนะ
โด
จะ
เว้ย
ไปไปไหนครับไปไปไปหาอาชีพแถวโน้นไปแถวนี้ท่านจะไม่มีอาชีพแล้ว
หนูตื่นเต้นกับซุปเปอร์ขาไก่ครับผม
อ๋ออย่าอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
เอออยากดูอยากดู
ร้านนี้ชื่อร้านข้าวต้มขาไก่อยู่ที่ถนนพหลโยธินนะครับตรงเขาเรียกว่าอะไรนะตรง
ครับ
ก็
ข้ามราบสิบเอ็ด
ราบสิบเอ็ดครับ
ตรงนั้นนะโอ้โหร้านนี้ดัง
จริงเหรอ
ฮะ
ดังจริงๆใช่
เจ้าของร้านโกดังทองหรือเปล่า
เออ
ป่าโมก
ใช่
ป่าโมก
เออ
รู้นี่
คนป่าโมกบ้านย่าหนู
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยเขาทำไมเขามี
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเข้ามาบอกฮะเลยจำได้
โถ่เอ้ยแล้วผมก็เลยเชื่อโหยกินจนรู้ว่าเจ้าของอยู่บ้านที่ไหนเลย
น่ะ ไม่ใช่ครับน่าเกลียดดูหน้ากล้องจำหน้าหน่อยครับ
คือหนูเพิ่งรู้ไงครับว่าเขาเป็นคนอ่างทอง
เออดีใจด้วย
แต่เป็นคนอ่างทองจริง
คนอ่างทอง
ดีใจด้วยดีใจ
วันนี้เขาจะมาสอนทำนะฮะท่านผู้ชมนะฮะร้านนี้แต่ร้านนี้ดังจริงฮะข้าวต้มขาไก่ร้านนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพบเลยว่าวิธีการเขาทำอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุภัตราเยี่ยมสวัสดิ์ครับ
ดังครับ ครับ
ร้านข้าวต้มขาไก่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลยครับมา
คุณสุภัตราร้านนี้อยู่ตรงไหนเอาชัดๆหน่อยดิ
เอ่ออยู่หน้าราบสิบเอ็ด
อืม
ค่ะลงสะพานบางบัวนะคะ
อืม
ก่อนถึงวัดพระศรีมหาธาตุ
น่ะใช่ไหม
ครับ
อยู่ติดติดอู่รถเมล์เลยค่ะ
อยู่ติดอู่รถเมล์เอาเงี้ยฟังง่ายๆกว่าอยู่ติดอู่รถเมล์ตรงไปราบสิบเอ็ดแล้วก็ถามเขาว่าร้านข้าวต้มขาไก่อยู่ไหนคนรู้จักกันหมด
อู่รถเมล์นะค่ะ ค่ะอู่รถเมล์ สิบเอ็ดค่ะ อ่า ค่ะ
วันนี้จะมาสอนทำในสิ่งที่ทางร้านนี่ใช้ชื่อตั้งเลยอ่ะตั้งชื่อนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนี่นะบอกท่านผู้ชมจะไม่เชื่อ
ค่ะ
ตั้งแต่แรกจนมาถึงตรงนี้ขายค่าขายมากี่ปีละ
สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห
นี่ฮะคิดเอาก็แล้วกันสี่สิบกว่าปีจนมาเป็นอย่างนี้ได้
สี่สิบกว่าปีค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาละฮะเราจะมาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะว่าทำอย่างไรครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะนี่คือทั้งหมดนะครับ
ครับโอ้
ขั้น อ่า
มีเยอะฮะ
เยอะเยอะโอ้
คือส่วน
เยอะฮะ
เยอะ
ปรุง
เริ่มต้นจาก
ต้มน้ำซุปค่ะ
ครับ
พอน้ำเดือดนะคะ ใส่ข่าตั้ง
ครับ
ค่ะ ใส่น้ำอ่า
เยอะๆเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะใส่น้ำตาลกรวด
อืม ใส่ขาตั้งใส่น้ำตาลกรวดนะครับ
ใส่น้ำตาลกรวดเสร็จแล้วก็เบาไฟนะคะ
ครับ
ตั้งทิ้งไว้ แล้วก็ช้อนฟอง
ครับ
ค่ะ
นี่
นานไหมครับ
นะคะก็ประมาณ
นะ
สามสี่ ชั่วโมงขั้นแรกนะคะ
ครับเพื่อทำน้ำซุปคราวนี้ท่านผู้ชมนี่คือขาไก่
ค่ะ คือวิธี วิธีการล้างขาไก่นะคะต้องล้างให้สะอาดและล้างหลายๆน้ำแล้วก็ซาวน้ำเยอะๆล้างจนน้ำใสอะค่ะ
ล้างกี่น้ำเอาเนี่ย
สาสี่สามสี่น้ำอะค่ะอย่างต่ำ
ล้างจนน้ำใสอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะ
ใสแล้วค่ะ ค่ะ
คราวนี้เครื่องปรุง
ค่ะ เสร็จแล้วเครื่องปรุงมีซีอิ๊วขาวน้ำปลานะคะเครื่องปรุงขาไก่รากผักชี
ซีอิ๊วขาวน้ำปลารากผักชี
น้ำปลารากผักชีค่ะ อ่าแล้วก็มีกระเทียมกระเทียมค่ะ
นะฮะ กระเทียม ครับ
ค่ะ
ใส่ลงไป
มีอ่ากระพริกไทยบดค่ะพริกไทยเม็ดแต่บดค่ะ
นะฮะ พริกไทยบดครับ ฮะ
ครับ
ค่ะ
ใส่ลงไป
ไปค่ะ
นะครับ
แล้วก็เคี่ยวไป
ครับ
เคี่ยวฮะ
จนเดือด ปนให้เข้าที่เลยค่ะให้เป็นเนื้อมันเข้าที่กันน่ะเครื่องปรุงอะนะคะแล้วใส่ขาไก่
ครับ พอเคี่ยวมันเดือดแล้วท่านผู้ชมเอาขาไก่ที่ล้างสะอาดเมื่อสักครู่นี้
ใส่ ใส่ ใส่ลงไปค่ะ
ใส่เข้าไปคราวนี้ต้มด้วยความอดทนแล้วครับ
ทนแล้วค่ะใช้ไฟแรงก่อนนะคะตอนแรกนะคะแล้วจนเดือดเดือดประมาณยี่สิบนาทีก็จะเดือดแล้วแล้วเสร็จแล้วเราก็เบาไฟตั้งอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณ
ครับ ครับ
สองสาม ชั่วโมงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเราทำเยอะค่ะวันละ
ครับ
เจ็ดแปด
ฮะ
หม้อแบบนี้เราก็ขายไล่ๆกันไปเลยทีละหม้อค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆไอ้ที่ตักเนี่ยตักไอ้พวกไขมันมันทิ้งนะครับนั่นทิ้งไปเลย
ค่ะ ไอ้น้ำมันมันนะทิ้งค่ะค่ะ ค่ะแล้ววิธีการซุปเปอร์นะคะวิธีวิธีการทำซุปเปอร์เราทำชามต่อชาม
ครับ
เครื่องปรุงก็จะมีข่าตะไคร้ไอ้ใบมะกรูด
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องปรุงสำหรับทำต้มยำนั่นเองข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ค่ะ ค่ะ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  ค่ะ เหมือนเครื่องสมุนไพรอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มะเขือเทศ
ครับ
ค่ะ หอมหอมแดงค่ะค่ะ
หอมแดง
พอมันเดือดเสร็จแล้วใส่พริก
ครับนี่นี่นะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะตอนนี้เราใส่ไปแล้วก็
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะมีเห็ดค่ะ
เห็ดจะลืมเสียไม่ได้เพราะว่าเราทำต้มยำเอาไปตั้งไฟให้เดือดครับท่านผู้ชม
ยำค่ะ เดือดให้เดือดค่ะ
ค่อยๆรอก่อนรอให้เดือดก่อนพอเดือดเสร็จเรียบร้อยก็
ค่ะ ค่ะ ใส่ขาไก่ที่ปรุงไว้ที่ปรุงไว้เรียบร้อยค่ะ
ที่ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วลงไป
ค่ะ
นี่
ค่ะ
เดือดเลยฮะ
แล้วค่ะเดือด
ค่อยปรุงรสสุดท้ายด้วย
ท้ายคือน้ำต้มยำคือมะนาวน้ำปลา
มะนาวแล้วก็ น้ำปลา
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ใส่ลงไป
ค่ะ
ก็จะเป็นอันว่าเราก็จะได้
ตาม
ไก่
ขาไก่
ด้วย
แล้วเติมตามด้วยใบกะเพราค่ะ
สุดท้ายเลยนะครับ
ค่ะใส่ใบกะเพรา
ใส่ใบกะเพราไป
ทั้งร้อนทั้งเผ็ดนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นสูตรที่เรียกว่าเดี๋ยวท่านได้ชิมอะไรท่านจะรู้ว่าร้อนและเผ็ดขนาดไหนขาไก่ซุปเปอร์ครับ
ค่ะ
อันนี้ไปทำขายได้เลยนะเพราะคุณสุภัตรานะก็ทำขายมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ค่ะค่ะ
วันหนึ่งกี่หม้อหม้อขนาดที่เห็นน่ะ
อ๋อหม้อที่เห็นประมาณเจ็ดแล้วถ้าวันไหนเป็นวันที่ขายดีๆก็เป็นสิบหม้อค่ะ
โอ้โหย
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะค่ะสิบหม้อค่ะ
สิบหม้อฮะวันๆไม่มีอะไรนะฮะ
ค่ะ
อยู่
ขายแต่ตีนไก่
ตั้ง
ฮะ
ตีนไก่ <laughs> แล้วก็มีอาหารอย่างอื่นด้วยที่ร้านอะนะคะ
อ่า
จริงๆจริงๆเรียกขาไก่นี่มันเรียกเท่ๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆมันคือ
ตีนไก่แหละ
ตีนไก่ไข่ค่ะ
ตีนไก่นะฮะนี่พูดกันไม่เป็นไรนะฮะนี่เป็นภาษาจริงๆคือ
ค่ะ
อ้าวภาษาบ้านเรา
ตีนไก่
คุณคุณสุ
ภาษาพ่อภาษาแม่ครับ
เออ
ภัตราครับที่
ฮะ
ค่ะ
ที่ร้านเนี่ยเปิด ปิดยังไงกี่โมง
เปิดสามโมงเย็นถึงตีหนึ่งค่ะ
อ่าผมจะไปแต่แถวตีหนึ่งครึ่งแถวๆนี้แหละครับผม
อ่า
เออเขาเขาปิดแล้วฮะเขาปิดตีหนึ่งฮะ
เอาปิดแล้วเหรอครับ
ตีหนึ่งไปเที่ยงคืน
เอางี้แล้วกันเราได้รู้วิธีการในการทำแล้ว
เนี่ย
เรามาไล่กลับตรงนี้นิดนึงก่อนก่อนแรกเลยตอนแรกที่เราเลือกขาไก่มาเราก็ไปซื้อมานะฮะหาเจ้าประจำหาขาอวบๆดีๆที่มันไม่เป็นรอย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
แผลรอยเป็น
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันต้องอวบๆหน่อย
ค่ะ
ครับ
ไอ้ขาไก่ที่ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยท่านผู้ชมต้องอย่าลืมนะฮะเมื่อกี้ขั้นตอนมันอาจจะเวลาไม่พอเล็บเล็บมาต้องมาตัดทิ้งนะฮะ
ค่ะ
มัน
ครับ
อืม
สกปรกมันต้องมาแคะเคอะล้างเลิงตัดเล็บให้สะอาดที่ที่ที่เด็ดที่เด็ด
ใช่
ครับ
จริงๆเลยนะฮะเวลาที่ทำตรงนี้ออกมาเนี่ย
ครับ
สูตรของเขาเวลาที่เขาใส่ตอนแรกที่ปรุงขาไก่ไม่ใช่เอาขาไก่ไปต้มเปล่าๆเฉยๆใส่อะไรลงไปบ้าง
ต้ม มี มีซีอิ๊วน้ำปลากระเทียมพริกไทยรากผักชี
ซีอิ๊วน้ำปลาแต่นี้เวลาเขาใส่เขาใส่ซีอิ๊วขวดหนึ่งน้ำปลาขวดหนึ่งเท่ากันต่อหม้อนึงแต่นั้นมันหม้อใหญ่ขนาดนั้นนะ
กระเทียมพริกไทย ค่ะต่อหม้อค่ะ ต่อต่อ ค่ะหม้อวันสี่เบอร์สี่สิบ
เบอร์เบอร์สี่สิบขาไก่กี่กิโล
ยี่สิบกิโล
ขาไก่ยี่สิบกิโลใส่น้ำปลาขวดหนึ่งซีอิ๊วขวด
ซีอิ๊ว
ขวดหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งรากผักชี
กระเทียม
กระเทียมพริก
กระเทียม
พริกไทย
ไทย
พริกไทยแค่นี้เอง
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะแล้วก็เคี่ยวไป
ค่ะ
แรกๆสุดมันจะมีฟองไอ้พวกสกปรกขาวๆอ่ะ
ค่ะแล้วก็จะช้อนออก
ช้อนทิ้งสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะยี่สิบนาทีช้อนทิ้ง
ค่ะ ค่ะ ก็ช้อนไปเรื่อยๆอะค่ะช้อนไปเรื่อยๆเราเดินผ่านไปผ่านมาเห็นมันก็ช้อนทิ้งไปเรื่อย
อ๋อ ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวพอต้มอีกสักพักหนึ่งมันจะมีน้ำมันเหลืองๆ
ๆมัน ค่ะแล้วก็ช้อนออกค่ะ
น้ำมันไก่อ่ะ
ครับช้อน
ถ้าเป็นข้าวมันไก่จะชอบนะแต่ถ้าเป็นซุปเปอร์ไม่ชอบ
ครับ อืม
ต้องช้อนทิ้ง
ช้อนทิ้ง
ช้อนทิ้งไปอีกเหมือนกันช้อนทิ้งหม้อที่เขาขายเนี่ยท่านผู้ชมฮะประมาณสามชั่วโมงที่เขาไปต้มไว้ก็จะขายได้แล้ว
ครับ
อ่า
แต่ว่าคนที่มากินต่อที่ชั่วโมงที่สี่ห้าหกเจ็ด
จะไปเรื่อยๆค่ะ
สุดยอดเลย
ใช่
นิ่มเลยคราวนี้นิ่มบุ๊บเลย
ยิ่งนานยิ่งนิ่มครับ
ยิ่งนานยิ่งนิ่มแต่มันเป็นความชอบบางคนชอบกินแล้วมันยังดึงๆ
ฮะ
มันเป็นจริงๆบางคนชอบแบบเข้าไปปึ๊บ
ใช่
ละลายเลย
พ่นละลายเลยพ่นพรึดออกมาก็ได้แล้วแต่ชอบเพราะฉะนั้นมันขายได้ตั้งแต่เริ่มสามชั่วโมง
ค่ะ
ครับ
ไล่ไปยัน เจ็ดแปด ชั่วโมง
ถูกต้องครับ
นะครับ
นะฮะ
แล้วก็การทำเครื่องของเขาก็คือเครื่องต้มยำนั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ที่เด็ดสุดๆที่เด็ดสุดๆก็คือใบกระเพรา
พริกกะเพรา
ครับ
มันรสสุดจริงๆท่านผู้ชม
อืม
โอ้โห
ตอนที่ใส่ใบกะเพราสุดท้ายที่ใส่ที่คุณโก้ใส่ไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ
เมื่อกี้เนี่ยหนูใส่ไปแล้ว
ผมจะนั่น
อ่าฮะ
อาจารย์
ใส่บิ๊กได้ครับผมใส่บิ๊ก
เอาอีกได้อีกเห็นไหมฮะ
แต่แต่แต่
คือคือถ้าถ้าถ้าท่านป่าป่าหน่อยทำอย่างเขาได้เลยเถื่อนๆหน่อยฉีกใบกะเพราได้เลยไม่ไม่รสมันจะแรงมาก
เนี่ย เนี่ย
กลิ่นกลิ่นมันได้กลิ่นพี่มันได้กลิ่น
คุณอ๋อ มันจะได้กลิ่นเนี่ย นี่ขึ้นมาเต็มเต็มเลย
อ่ะมา
เนี่ย
อุ้ยนี่ผมพอดี
มา
อาหารอ่ะ
เลยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ไม่ได้ผมกำลังอยู่ไฟพอดีเลย
โอ้ย
ว้ายตายแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้น
อาหารอร่อยเนี่ยวัตถุดิบจะต้องต้องดีจริงดูสิฮะใบกะเพราผมจับมาตั้งแต่ต้นช่วงเลยนะฮะ
ใช่ ฮะ
ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้แล้วหนามาก
ครับ สงสัยจะเป็นใบหนาดซะมากกว่านะฮะ
<laughs> ไม่แล้วไม่ใช่ว่าใบสองใบนะครับหยิบมากี่ใบก็เป็นแบบนี้หมดเลย
ใช่ใช่
ก็เลยงงทำไม
ถามแล้วถามว่ากะเพราป่าหรือกะเพราบ้านบอกกะเพราบ้าน
เนี่ยใหญ่หมดเลยครับ
กะเพราบ้านนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดกะเพราป่านี่มันจะแรงมากๆเลยนะสงสัยจะเผ็ดจัดร้อนจัดเลยนะฮะ
แล้วกลิ่นแรงมาก เนี่ย เนี่ยใส่ลงไปใหม่ๆเลย
อันนี้อันนี้ของผมป่ะฮะ
นี่
เวลาคุณผู้ชมไปทานที่ร้านข้าวต้ม
นี่นะฮะ
ไอ้เนี่ย
ขาไก่ที่ราบสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะไปกินปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งปรุงนะฮะชิมก่อน
ตักให้พี่เลย ห่วงไปทั้งนั้นน่ะ
อืม
ชิมรสมือเขาก่อนเป็นไงฮะคุณไตรภพ
อืม
คุณอ๋อเอาไปเลย
ฮะ
เอาไปเลย
ชิ้นหนึ่ง
เชื่อผมผมไม่เคยรู้ฤทธิ์ของใบกะเพราอ่ะวันดูเขาทำอ่ะถึงรู้ว่าอย่างงกใบกะเพรามันอร่อยจริงๆมันทั้งหอม
อร่อยหอม
แล้วมันเตะจมูกดึงกระเพาะบิดไส้
เนาะ อืม
มันครบถ้วนจริงๆดูน้ำก็ดิ
ตัวกะเพราอ่ะมันหอมขึ้นจมูกเลยคุณผู้ชม
โอ้
ฮะ
นี่ยังไม่นับตีนไก่นะเดี๋ยวจะจะ
โอ้โห
โอ้โหเกรงใจจังเลยเพราะมันร้อน
ท่านผู้ชมไปที่ร้านนี้นะฮะร้านข้าวต้มขาไก่ไปพบเจอแน่นอนเจออะไรอ๋อ
เจอตีแน่นอนครับ
ตีนไก่ตีนไก่เจอตีนไก่ ไม่ใช่ ไงนะฮะ เด็ดไหม เด็ดไหม
สุดยอดผมบอกเลยนะครับว่าใครที่ชอบกินอะไรที่มันทำให้เรา
โอ้
อืมอืม
สดชื่น
ได้ใจนะ
คนจีนเขาเรียกเชงเชงนะเชงเชงแต่มันจัดจ้าน
อืมอ่ะ
อ้าว
แล้วต้องร้อนๆตอนนี้นะ
อันนี้ เออเออเอออันนี้ได้
ต้องตอนนี้เท่านั้นนะ
อ่า
ร้อนมาก
ร้อน
ขาไก่ขาไก่อันนี้นี่น่าจะประมาณนะฮะอันนี้น่าจะประมาณ ห้าหก ชั่วโมงขึ้นแล้ว
ใช่ได้ใช่
อันนี้ ห้าหก ชั่วโมงขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ละลาย
อืม
อืม
แนะนำนะครับผมหลายๆคนอาจจะยังเอ่อ
กินไม่เป็น
ล้อแรกล้อแรกไม่เป็นตั้งตัวเลยครับผมตั้งตัวหมายความว่าไง
อืม นั่งตัว
ไงฮะ
ก็คือเอาข้าวใส่ไปในถ้วยครับผม
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยฮะ เอาเขามีวิธีกินของเขานะซึ่งมันดีนะมันเท่นะ
แล้ว ไม่รู้ล่ะหนุ่มบ้านนอกครับผมใครจะว่า
เออ บ้านนอกเฮ้ยหนูอย่าเฮ้ยหนูอย่าพูดงั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อหนูอยู่เกิดที่ปารีสครับผม
ปารีสเดี๋ยวกระเทือนถึงอาถ้าหนูบ้านนอกเดี๋ยวอาจะกระเทือนด้วย ลองทำดูครับเป็นอาชีพได้จริงๆท่านตั้งหน้าบ้านท่านนะ ท่านตั้งนะแต่ว่าทำอย่างเขานะทำมีคุณภาพอย่างเขานะคนมากินครั้งที่หนึ่งผมการันตีได้ว่าเขาเดินมาอีกสอง สาม สี่แน่นอน คุณภาพเป็นสิ่งสำคัญเครื่องเป็นสิ่งสำคัญความตั้งใจเป็นสิ่งสำคัญวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านข้าวต้มขาไก่ถนน
ครับ
พหลโยธินตรงข้ามราชสิบเอ็ด
ใช่ครับผม
ต้องขอขอบคุณคุณสุภัตราเจ้าของร้าน
ขอบคุณมากครับ
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอด
แน่นอนครับผม
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยมาก
ร้านน้องโจ๊กจังหวัดกระบี่เลยครับและถ้าไปร้านนี้นะต้องสั่งเลยนะครับแกงส้มราวท้องปลากระพงขาวยอดมะพร้าวครับ
โอ้โห เดี๋ยวครับเขาว่าอร่อยมากอร่อยมากมันจริงหรือเปล่า
ลองดู
คุณโจ๊ก
โอ้โหแกงส้มเขาเด็ดดวงจริงครับ
อืม
ขนมสาลี่ครับ ไม่ยากเลย
เวลาเขาตีมันเข้าจริงๆแล้วมันออกมาปั๊บมันจะเป็นความ
อืม
นิ่ม
เนียนอะ
ใช่
หอมมากเลยอะ
ดมฮะดมดม
อะไร